คำขวัญอำเภอชุมแพ หลักเมืองเก่าชุมแพ แลผาพระนอน ล้ำค่าอารยธรรมโนนเมือง ลือเรื่องเศรษฐกิจ ติดตาผานกเขา เข้าชมถ้ำผาพวง บวงสรวงปู่หลุบ ครับวันนี้ก็มาเล่าประวัติอำเภอชุมแพ ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อย พระครูหงได้ชักชวนญาติพี่น้องแปดครอบครัวอพยพจากเมืองภูเวียง ครั้งสุดท้ายได้หยุดพักเกวียนที่บ้านกุดจอกน้อย แล้วแบ่งครอบครัวออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกตั้งถิ่นฐาน อยู่ใกล้กุดแห่น้อย หรือบ้านแห่ในปัจจุบัน ส่วนกลุ่มที่นำโดยพระครูหงมีบุตรสามคนคือนายโฮมต้นตระกูลโฮมหง นายโชคและนายหลอดต้นตระกูลหงชุมแพ ได้เดินทางต่อมาและเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านล้าง มีวัดล้างและกุฏแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก วัดล้างนี้มีธาตุและต้นโพจึงตั้งชื่อว่าวัดโพธาตุ พร้อมกับตั้งชื่อว่าบ้านกุดธาตุ กุดธาตุมีน้ำลึกมาก มีจระเข้และป่าทึบ ทำให้จับปลาได้ยาก ประกอบกับรอบๆกุดธาตุมีกอไผ่ขึ้นอย่างหนาแน่น ชาวบ้านจึงตัดไม้ไผ่มามัดเป็นแพ ใช้ยืนหว่านแหแล้วตีวงล้อมเข้าหากัน นานเข้าจึงเรียกว่ากุดชุมแพ และบ้านชุมแพ เดิมสุขาภิบาลชุมแพได้ตาประทับประกอบด้วยสัญลักษณ์เป็นเจดีย์ใบโพธิ์และคลื่นฟองน้ำอยู่ภายในวงกลม ต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งเทศบาลตำบลชุมแพ เทศบาลตำบลอำเภอชุมแพขึ้นอีก เปลี่ยนตาประทับสำนักงานเทศบาลตามที่กรมศิลปากรออกแบบ ให้มีตาสัญลักษณ์เป็นวงกลม มีสัญลักษณ์เป็นรูป เจ้าพญาสุรศักดิ์มนตรีประทับอยู่บนแพมือขวาถือลูกธนูมือซ้ายถือคันธนูมีนายทหารคนสนิทสองชาย นั่งถือธงปลายหอกอยู่คนละข้าง ประกาศเทศบาลตำบลชุมแพวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ในสมัยรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดทัพไปปราบฮ่อในเมืองพวน เมืองหัวพันทั้งห้าทั้งหก พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม เป็นแม่ทัพฝ่ายใต้ยกกองทัพขึ้นไปทางเมืองหนองคาย เจ้าหมื่นไวยวรนาถ เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเป็นแม่ทัพฝ่ายเหนือยกกองทัพขึ้นไปทางหลวงพระบาง โดยให้ยกทัพไปปราบฮ่อเมื่อวันอังคาร แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จากประวัติการยกทัพครั้งนี้ พระเจ้า เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีได้ยกกองทัพขึ้นไปทางเมืองพิชัย เมืองน่าน เมืองหลวงพระบาง เมืองหัวพันทั้งห้าทั้งหก ตลอดจนถึงเมืองสิบสองสุไทย แสดงว่าไม่ได้ยกทัพผ่านบ้านชุมแพเลย บ้านชุมแพตั้งอยู่บนทำเลที่อุดมสมบูรณ์ จึงมีผู้คนอพยพเข้ามาอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ แบ่งได้เป็นสองคุ้มอยู่ระหว่างวัดได้แก่ วัดเหนือ ปัจจุบันเป็นที่ทำการประปา วัดกลาง วัดโพธาตุวัดใต้ปัจจุบันเป็นโรงเรียนบ้านชุมแพ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามในระหว่างที่ท้าวอุปชิตมิตรปิดเป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สองได้เกิดเพลิง ไหม้กอไผ่ริมหนองอีเลิงด้านใต้แล้วลุกลามไหม้บ้านนายคานหงชุมแพ จนถึงด้านทิศเหนือชาวบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยจึงอพยพ ไปอยู่ตามที่นาของตนเองตั้งหมู่บ้านใหม่ บ้านหนองไผ่บ้านหนองไผ่ใต้และบ้านโคกไม้งามในปัจจุบัน ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบมีครอบครัวชาวจีนอพยพเข้ามาค้าขายในบริเวณถนนลาดบำรุง ทิศเหนือของวัดโพธาตุการค้าขายได้ขยายตัวมากขึ้นปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กำนันเลี้ยงดีบุญมีได้บริจาคที่ดินเพื่อตัดถนนลาดบำรุงให้ยาวขึ้นไปทางทิศเหนือ สร้างศูนย์ราชการและโรงเรียนชุมแพ นอกจากนี้ยังสร้างบ้านแถวไม้ ขึ้นชั้นเดียวบริเวณตลาดเหนือและตลาดใต้ให้เช่าทำการค้า ต่อมากำนัน จากสี่ตำบลอำเภอภูเวียงได้แก่ตำบลชุมแพตำบลนนหันตำบลขัวเหลียงตำบลศรีสุข ได้ร่วมมือกันยื่นคำร้องต่อกระทรวงมหาดไทยตั้งขออนุญาตอำเภอชุมแพพระยาสุนทรพิพิธ ปลัดกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นได้มาตรวจที่ประกอบกับระยะนั้น อำเภอชนบทถูกไฟไหม้เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกกระทรวงมหาดไทยจึงอนุมัติให้ตั้งอำเภอชุมแพ โดยยุบอำเภอชนบทไปเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอบ้านไผ่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศในราชกิจจานุเบกขาฉบับที่หนึ่งสามสองลวหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกยกฐานะตำบลชุมแพขึ้นเป็นอำเภอชุมแพ มีตำบลในเขตปกครองสี่ตำบลคือตำบลชุมแพตำบลนนหันตำบลขัวเหลืองตำบล ศรีสุขมีนาย พิชยะพรหมนาถเป็นนายอำเภอคนแรก พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศจัดตั้งสุขาภิบาลชุมแพ คืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบ เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่บริเวณตลาดใต้ ตลาดสดดีบุญมีและโรงภาพยนตร์ชุมแพ ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบ พื้นที่ตำบลนาจารศรีสุขและสีชมพูแยกไปขึ้นอยู่กับอำเภอสีชมพู พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แยกตำบลนนคอมไปตั้งกิ่งอำเภอภูผาม่าน สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สุขาภิบาลชุมแพได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลชุมแพ ครับสำหรับวันนี้ก็มาเล่าประวัติความเป็นมาของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นพอเป็นสังเขปครับหากถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วมณีโชติครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับอยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุกๆท่านสวัสดี